ครับครับ
สบาย
และผมเคย มาฝึกมโนมยิทธิ โดยใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ พอครูฝึกบอกให้หยุดคำภาวนาปล่อยจิตให้ว่าง ใจผมก็ไปจับพุทโธทันทีเลยไม่เห็นอะไรเลย เป็นเพราะเหตุไรจึงเป็นอย่างนั้นขอรับ
เป็นเพราะไม่เห็นจึงไม่เห็น
โอ้โห นี่ตอบยานป้ายเลยนะฮะ
อันนี้สมาธิเขาว่าการตั้งใจ
ครับ
นั่นแก่สมาธิโยกใจเนี่ย
อ๋อ
เราต้องตั้งใจไว้ด้วยภาวนาว่านะมะปะทะความหมายมุ่งหมายมันต่างกัน
ครับครับ
ไม่งั้นเขาจะต้องมีคำภาวนาหลายๆอย่างทำไมล่ะใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
ถ้าไม่จำเป็นคำภาวนาก็มีอย่างเดียวได้ดิมันมีความจำเป็น
ครับ
ก็แสดงว่าจิตไม่ได้เป็นสมาธิจริงแม้ทุกปจารสมาธิก็ไม่มี
อ๋อ
แค่นั้นเองนะ
ครับครับ
ฝึกฝนสมัย
ครับ มีอยู่หลายครั้ง